สวัสดีค่ะยามเช้าค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้าดู เข้าชมนะคะ ช่องน้อยๆ ช่องเล็กๆนะคะ ที่ตัดต่อด้วยมือถือโทรศัพท์ไม่สวยเก๋เลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ว่าจะชมและติดตามช่องน้อยๆให้น้องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปผ่านมาชม แล้วก็ขอกำลังใจจากการกดไลค์ให้ด้วยนะคะ มากๆเลยนะคะ จากใจเลยค่ะ ช่องน้อยๆนี้ก็ทำซุ้มไผ่สวยๆค่ะ ส่งในพื้นที่อำเภอพล อำเภอแวงใหญ่ แล้วก็อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ หากใครสนใจสามารถสั่งทำตามรูปแบบได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้เลยค่ะ ตั้งใจทำออกมาให้สวยทุกๆหลังเลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะ ทุกๆหลังก็จะเป็นไม้แก่ที่เราใช้ทำนะคะ งานละเอียดค่ะ แต่ว่าหากลูกค้าซื้อไปแล้วมันมีมอดนะคะ ก็จะใช้เป็นทินเนอร์กับน้ำมันเบนซินผสมนะคะ สามารถชุบทาได้เลยนะคะ หายแน่นอนค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ อย่าลืมกันนะคะ อันนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ ที่ตุ๊กและลูกๆเคยทำนะคะ เป็นอดีตค่ะ เคยทำออกแบบนะคะ แล้วก็สร้างหลังใหญ่มากๆเลยค่ะ สวยไหมเนี่ยแหละค่ะ เคยทำนะคะ ทำกับเด็กๆนะคะ แล้วเราก็จะรับไม่ใช่ว่าทำร้านอาหารอย่างเดียวนะ ทำบ้านนะคะ ทำบ้าน ทำกระท่อม ทำซุ้มนั่ง ทำชุดดริงก์นะคะ ทำทุกรูปแบบเลยนะคะ หากใครผ่านมาเจอคลิปนี้แล้ว อยากจะช่วยอุดหนุนร้านน้อยๆนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า หก เจ็ด เก้า สี่ สอง ค่ะ ส่งทุกที่เลยค่ะ แต่ว่าเวลาขนส่งทางร้านจะมีค่าขนส่งนะคะ ลูกค้า หากท่านไหนสนใจหรือว่ามาสั่งก็อาจจะมีมัดจำด้วยนะคะ เคยไปส่งค่ะลูกค้า เคยไปส่งถึงที่แล้วไม่ได้มัดจำนะคะ ห่างจากบ้านเนี่ยค่ะ สามสิบกว่าโล พอไปถึงแล้วลูกค้าบอกว่าไม่รับค่ะ ไม่สะดวกรับ เราไม่รู้จะทำยังไงค่ะ คุณลูกค้าคะ เราก็ต้องตีรถขนของกลับค่ะ ในวันที่เราไม่ได้มัดจำนะคะ นี่แหละค่ะคือสาเหตุว่าทำไมหน้าร้านน่ะจะต้องมัดจำ จะต้องเอาเงินลูกค้ามาก่อนหรออะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือสาเหตุเลยค่ะ หากไม่มัดจำ เวลาเราไปส่งแล้วลูกค้าไม่เอาสินค้า มันไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเลยค่ะลูกค้า จะด่าลูกค้าก็ไม่ได้นะคะ จะโวยวายก็ไม่ได้ เราเสียใจอย่างเดียวค่ะ แล้วเราก็ต้องเข็นของกลับ หากเข็นของกลับแล้วเสียทั้งน้ำมัน ลูกค้าไม่รับสินค้าด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็ทำให้เราเกิดการเสียเวลา เกิดการล่าช้าค่ะ ลูกค้า อยากจะให้ลูกค้าเข้าใจทางร้านด้วยนะคะ สินค้าลูกหลานได้ทำให้ แล้วก็ตั้งใจทำให้ แต่เวลาไปส่งอย่างเงี้ยค่ะ หากลูกค้าไม่รับแล้ว เราก็มีแต่สูญเสียกับสูญเสียค่ะ ก็เลยเกิดการจะต้องมัดจำเกิดขึ้นค่ะ ถึงจะรับออเดอร์ จะทำออเดอร์ แล้วก็ไปส่งให้ค่ะ โอ้ คลิปนี้นะคะก็ขอบพระคุณคนที่ชม คนที่ดู คนที่กดไลค์ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ